แม่ยายจ่อยเราว่าเราย่างอ้อมบ้านเนาะเราย่างอ้อมบ้านย่างอ้อมบ้านทุกคืนเลยเตะ
สามคืนนี่ล่ะ
อ้อมอ้อมมื้อละจักรอบ
โอ้ยเท่าเดี๋ยวนี้แหละไปนั่งตรงโมงขำข้าง
จะฮู้โตบ่เวลาจะย่างรอบบ้าน
หู
ฮู้
อืม
แล้วจะคือบ่หยุดเจ้าของ
เอาก็หยุดตัวหยุดแล้วก็มานั่งเขี่ยวหมากไผ่มันก็หู
แล้วก็มีหยังเฮ็ดให้เจ้าย่างอีกจั่งซี้ติ
เออแนม แนมเบิ่งก็คือคนย่าง
วันนี้เจ้าก็เลยต้องย่าง
ย่างเบิ่งแล้ว ย่างน้ำโกนมันมันก็บ่เห็นอีหยัง
อ๋อคือจังคนย่างเจ้าก็เลยย่างนำก้น
แม่น
อ๋อที่เจ้าย่างนี่คือเจ้าย่างนำก้นเขา
เออ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พ
สี่าธุ
น้อง พี่น้องอันมื้อนี้ อันสิมาเว้าเรื่องไอ้พญาจอมปลวกเนาะพี่น้องเนาะ ที่แม่ใหญ่หน่อยมาเว้าเพราะว่าหยังมันเป็นความผิดพลาดอย่างแรงเลยที่ว่า เอ่อ ที่จริงอันสิ่งที่ออกบอกเฮาก็แนบ่ฮู้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามแบบ พอมันออกอีหลีคนใดก็ได้อีหลีจังซี่นะแต่ว่าคลิปบางนึงน่ะคลิปที่ว่าพญาจอมปลวกน่ะ ที่ว่าจะจะเป็นงวดที่ห้าไหมจังซี่นะคลิปที่ผ่านมานั่นแหละพี่น้อง อันผิดพลาดอีหยังว่าติผิดพลาดที่ว่าตอนที่แม่ใหญ่หน่อยไปถ่ายทำกับแม่ใหญ่จอยน่ะ ตอนที่ไปถ่ายทำแม่ใหญ่จอยนี่แม่ใหญ่จอยเราเราเป็นคล้ายๆว่าคือจังคือจังส่งลงติองค์ลงติ
อืม
เออเป็นคือจังอีหยังลงเล่าเนี่ยพี่น้อง แล้วเราก็บอกว่า หนึ่งหกมา มาแน่ๆจังซี่นะแบบเฮ็ดคือจังแบบ องค์ลงอีหยังซี่นะพี่น้อง แล้วบัดนี้อั่นแม่ใหญ่หน่อยก็เราก็เราก็บอกยาวได้หนึ่งหกมาแน่ๆเก้าก็มาแปดก็มาหยังซี่นะแม่ใหญ่หน่อยก็เลยว่าโอ้ยหยังคือสิหลายโตแท้แล้วเราก็เว้าซ้ำอยู่ซั่นละว่าหนึ่งหกหนึ่งหก อันแล้วบัดนี้แม่ใหญ่แม่ใหญ่หน่อยพลาดตรงไหนวะติ พลาดตรงที่ว่าตอนที่ตัดลงวิดีโอนะพี่น้อง ตอนที่ตัดคลิปลงวิดีโอน่ะ แม่ใหญ่หน่อยผัดไปมองว่า อันย่านย่านคนมองเราว่าอันคล้ายๆกับว่า อัน เช็ดคือจังผีเข้าบ่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องย่านคนแบบดราม่าเราอิหยังสินะพี่น้องแม่ใหญ่หน่อยก็เลยตัดท่อนนั้นทิ้งนะท่อนที่ว่าอันอันหนึ่งหกอิหยังมาแน่ๆจังสินะซึ่งเราก็เราบอกว่ามันมันเป็นมันเป็นเองโดยอัตโนมัติอิหยังสินะ แล้วบัดนี้ แม่ใหญ่หน่อยก็เลยตัดออกก็เลยเอาแต่เลขธูปลงไปเนาะถึงเป็นแปดแปดศูนย์นั่นล่ะแต่เลขธูปอิหยังมันก็บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ดวงเฮาบ่มีก็จังว่านั่นแหละเนาะแล้วทีนี้แม่ใหญ่หน่อยนะเสียดายเสียดายในสิ่งที่มันบอกนะพี่น้องคือ คือแม่ใหญ่จอยเจ้าเจ้ารู้สึกจังซั่นเลยจะบอกไปเลยแม่นบ่มื้อนั้นน่ะ
เออ
บอกไปว่าหนึ่งหกนี่เจ้ารู้สึกเลย
รู้ทึก
อ๋อ
เพิ่นก็ให้ไล่มีซองเอาเนาะ
อ๋อเพิ่นให้อะไรแม่ซองเอา
เออ
เออนั่นแหละแม่ใหญ่น่ะไปตัดทิ้งนะพี่น้องตัดท่อนอันนี้ทิ้งนะ แล้วบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่นก็ให้อีหลีนะที่จริงที่จริงเพิ่นให้อีหลีเป็นงวดที่หาอีหลีเนาะแต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดคลิปเองสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้มื้อเลขออกนะพี่น้อง มื้อวันที่สิบหกนะ วันที่สิบหกเนาะเมื่อวานนี่เนาะ แม่แย่นี่ล่ะแล้วย่างบอกเมิดบ้านเลยผู้ใดก็ถามว่า ไปนั่งเลขได้ตัวใดแน่ไปนั่งได้ตัวใดแน่เราบอกคำเดียวว่า
หนึ่งหกเท่านั้น
หนึ่งหก บอกเขาบอกเขาย่างบอกเขาหมดเลยว่าหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหก พี่น้องคิดเบิ่งแล้วย่างบอกหมดตั้งแต่เช้าจนมาค่ำเนาะ แล้วบัดนี้ถามว่าแม่ใหญ่หน่อยได้บ่ก็ได้น้ำอยู่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันแล้วบัดนี้ เราน่ะมาบอกแม่ใหญ่หน่อยว่า เรานึกว่าแม่ใหญ่หน่อยน่ะถือหลายแต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยน่ะ บ่ค่อยอันนี้ส่ำใดบ่ค่อยเหรียญส่ำใดน่ะพี่น้องก็เลยถือน้อยเดียวเนาะเราก็นึกว่าเขาถือหลายจังซี่นะ แล้วที่เอาเอามานั่งเว้านี่บ่แม่นว่าเอามาเว้าเพื่อแก้ตัวหรือมาเว้าเพื่อหยังแต่ว่า อันเสียดายที่ว่าคลิปที่ว่าถ่ายทำและที่ตัดทิ้งนะแม่ใหญ่หน่อยน่ะได้ลบทิ้งไปเนาะเพราะว่าเอ่อโทรศัพท์มันเก็บ memory ได้บ่หลายนะพี่น้องก็เลยก็เลยได้ลบลบลบทิ้งไปจังซี่นะถ่ายแล้วลงแล้วก็ลบ บัดนี้ พอมากู้คืนมาเฮ็ดคืนเฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องเอาเอาคืนออกมาบ่เป็นจังซี่นะคือมันลบทิ้งไปแล้วเฮากู้คืนบ่เป็นเนาะ แต่ที่สิมาเว้ามื้อนี้เพราะว่าหยังเพราะว่า อันพี่น้องเอ้ยตาทรงเหมือนบ่ได้นอนเนาะเพราะว่าดูแลหลาน เพราะว่าแม่ยายจ้อยเนี่ยคือว่าตั้งแต่มื้อที่เราไปนั่งไปนั่งเป็นแม่ทรงอันอยู่พญาจอมปลวกมาน่ะ เรานอนบ่หลับแม่นบ่
จ้า
เรานอนบ่หลับเลยพี่น้อง
นอนบ่ได้สามคืนนี่แล้วล่ะ
นอนบ่ได้สามคืนนี่แล้ว วันนี้แม่ยายหน่อยว่าสิเฮ็ดคลิปต่อเนื่องสิเฮ็ดคลิปต่อเนื่องเว้าให้ผู้ฟัง อันผู้ชมฟังอัน วางวันที่สิบห้าบัดนี้แม่ยายหน่อยบ่ว่างเนาะพอดีหลานหลานบ่สบายแม่ยายหน่อยก็ไปดูแลหลานสินะก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปบ่มีเวลาหยังเลยจังซี่นะ อันเราอันเราคือเรามาบอกฟังเมื่อวานเมื่อวานน่ะ ว่าเรานอนบ่หลับมาสามมื้อแล้ว อันแม่ส่งมาเข้าติ
จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นว่าหยังเพิ่นว่าเพิ่นมากวนเรื่องใดจะบอกให้ฟังแหน่
โอ้ยคือเพิ่นกวนนั่นแหละ ให้แล้วบ่พากันเอา
อ๋อเพิ่นว่าให้แล้วบ่พากันเอา
แม่นตัว
อ๋อ
เพิ่นก็หมุนวงล้อให้อยู่เด้ล่ะ
อืม คือว่าเพิ่นว่าให้แล้วบ่เอาเพราะว่าแม่ใหญ่หน่อยตัดคลิปทิ้งสิติ
แม่น บ่ฮู้นำแล
เออคือ้ข่อยตัดคลิปทิ้งน่ะพี่น้องพอข่อยตัดคลิปทิ้งบัดนี้บัดนี้คล้ายๆกับว่าเพิ่นน่ะ
ว
อันมีหยังมากวนเพิ่นมาบอกเพิ่นน่ะว่าเป็นหยังให้แล้วคือบ่เป็นหยังให้แล้วคือบ่เอาหยังสิน่ะคือมาเข้าทรงเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่แม่นคนเข้าทรงบ่แม่นหยังเด้บางทีก็เฮ็ดเหรียญในหัวแต่ว่ามื้อนั้นล่ะเพิ่นเป็นอีหลีพี่น้องเป็นอีหลีเป็นแบบคือจังทรงสิแต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยไปตัดทิ้งน่ะย้านเขาเจ้าดราม่านะมีความรู้สึกแบบ เออคิดไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หน่อยคิดคิดผิดไปที่จริงที่จริงน่าจะลงให้หมดเนาะและย่านก็ย่านว่าคลิปมันยาวไปจังซี่นะ บัดนี้ก็เลยว่ากลายเป็นว่าท่อนที่ตัดทิ้งนะ เป็นท่อนที่ว่าเป็นโชคนะพี่น้องโชคของโชคของงวดที่ห้าของพญาจอมปลวกนั่นล่ะเพิ่นนอนบ่หลับมาสามคืนเพิ่นมาขอร้องแม่ใหญ่หน่อยว่า บ่ให้พาไปนั่งอีกเพิ่นบ่พาไปนั่งอีกแล้วเพิ่นว่า
ก็แม่นตัว
ติ เขาว่าจั่งใดเขาเขาบอกกับเจ้าว่าจั่งใด
โอ้ย ผู้ใดถือก็เอาไปเพิ่นกินเด้อ
เพิ่นว่า
แม่น
เออผู้ใดถือเอาไปเพิ่นกิน อืม
ที่เราหุ่นน่ะ
บัดนี้ บ่เพิ่นมากวนเจ้าที่บ่ให้นอนน่ะมันกวนจั่งใด
โอ้ยอ้วนนั่นแหละคือยางงงเงงงงเงงมาหาในโตยายจอยเนาะ
ติเฮ็ดให้เจ้านอนบ่หลับเลย
แม่น
สามคืนแล้ว
สามคืนแล้วก็คืนก็ย่างอ้อมเฮือนอยู่นี่
เจ้าก็ย่างอ้อมเฮือน
โอ้ย
ย่างอ้อมเฮือนนี่น่ะ
ย่างอ้อมเฮือนหลังนี่แหละ
เอาจะย่างอ้อมเฮ็ดหยัง
สิฮู้ติมันพาไปเนาะ
เป็น เป็นเองมัน
มันเป็นเองมันเนาะ
เอาคือบ่ไปอาบน้ำมนต์
บ่ไปอาบหุ่นมันดอก
โอ้ย
ไปอาบมันเห็นยัง
เป็นจักคืนน่ะย่างอ้อมเฮือนนี่
สามมือนี่แหละ
เป็นย่างอ้อมเฮือนสามมื้อเลย
จ้า
ป๊าดพี่น้อง แม่ใหญ่น้อยเพิ่งรู้เด้อว่าเพิ่นย่างอ้อมเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ แบบ แสดงว่าแห้งเติบเนาะที่เฮาไปนั่งนี่แสดงว่าเพิ่นแห้งเติบนะพี่น้อง
ก็บอกว่าเพิ่นมีอยู่หันหกหลุมหกหลุม
หกหลุม อ๋อเขาเขาเขาฝังไว้ติ
เขาก็เผาอยู่หันแหละ
เขาเผาอยู่นั่นเลย
แม่น
เอาจะคือบ่บอกข่อยแหน่
เป็นหยังสิบอกเพิ่นก็บอกนับหลุมนับหลุมบอกชื่ออยู่ดิล่ะ
ข่อยนึกว่าแต่เจ้าจินตนาการไปเอง
เอ้ยโอมีโด
อ๋อหกหลุมเขาเผาอยู่นั่นหกหลุมเลย
แม่น
โอ้พี่น้อง มีหน้าล่ะเนาะมีหน้าแม่ใหญ่น้อยเพิ่งรู้มื้อนี้เด้เนี่ย เพิ่งรู้ว่าอั่น มันมันเป็นจั่งใดจั่งซี้น่ะเพราะว่าอั่น อืมเพิ่งรู้เนาะว่ามันแห้งแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่น่าเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานล่ะวะ
มันบ่ได้มานี่ดอก
เพิ่นมาซูนซื่อๆอ๋อ
เออ เขาบ่พากันเอา
อ๋อเพิ่นเครียดว่าเราบ่เอาติ
บ่ฮู้นำแล้ว
อ๋อ คือแม่ใหญ่หน่อยน่ะ ตัดคลิปมื้อนั้นเด้อไม่ไม่และเดี๋ยวด้วยความรีบนำเนาะด้วยคลิปด้วยความรีบเพราะว่า มื้อที่ลงคลิปน่ะแม่ใหญ่หน่อยสิเดินทางไปศรีสะเกษด้วยความรีบแล้วรถก็สิมาหยังซี้น่ะเฮาก็เลยตัดคลิปแบบบ่ได้ไตร่ตรองบ่ได้หยังแล้วก็ย้านดราม่านำคิดไปเองว่าย้านดราม่าก็ตัดทิ้งก่อนเราแบบสั่นแบบเป็นคือจั่งสั่นจั่งซี้เลยเด้พี่น้องว่าหนึ่งหกเก้าต้องมาต้องมาหยังเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบคือจั่งผีเข้าน่ะพี่น้อง เออแม่ใหญ่น่ะก็เอ๊ะเอาลงดีหรือบ่เอาลงดีไปคิดอิหยังซี้น่ะ อันนี้บ่ได้มาเว้าแก้โตหลังบ่ได้มาเว้าแก้โต
โตจริงจ้า
บ่ได้มาเว้าแก้โตว่าอั่นเออเลขออกแล้วบ่ได้เว้าเนาะแม่ใหญ่หน่อยก็บ่ได้ว่าสิไปนั่งบ่ได้ก็สิให้มันแม่นทุกทีมันเป็นไปบ่ได้หรอกแต่ว่า เฮามาเว้าในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเออหลังจากที่ไปขอ ไปขอพญาจอมปลวกงวดที่ห้าน่ะ คือแม่ใหญ่จ่อยน่ะเพิ่นเพิ่นย่างบอกเลขทั่วบ้านเลยผู้ใดถามกันหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกย่างบอกทั่วเนาะแล้ว เพิ่น เพิ่นนอนบ่หลับเรื่องของเรื่องเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับว่ามีหยังมาซูนเพิ่นให้เพิ่นต้องย่างอ้อมบ้านอ้อมเรือนจั่งซี้น่ะพี่น้องย่างแล้วก็จมอ้อมบ้านจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้อั่นเพิ่นก็เลยว่าล่ะเออมื้อหลังคันไปน่ะอย่าไปแบบนี้เด้ออย่าไปขอแบบนี้เด้อแบบคันไปขอต้องไปขอแบบใด
เอ้ยต้องครบเครื่องเพิ่นแล้ว
ต้องครบเครื่องเพิ่น
แม่นตัว
เอาเครื่องเพิ่นมีหยังแหน่ซั่นน่ะ
มีเรา
เออ
จักกักเทลงดินเลยมีใบตองน่ะเทหยาดอันนี้บ่ให้หยาด
มีเหล้าจะกักเทลงดิน
เทิงน้ำถมหูหลาขนมหมากผู้
เอาน้ำส้มยังก็เอาไปและเด้ล่ะ
เอาไปให้เพิ่นก็บ่ได้กิน
เอาไปยังบ่ได้กิน
เอาไปตั้งซื่อๆเพิ่น
เอาก็เจ้าก็เทอยู่เด้ล่ะ
ประเทศเขาให้เทเบิดกวด
เอาก็เจ้าคือบ่เทหมดกว่าจะฮู้
โอ้ยจักแล้วอีมันดึงไว้
เออข่อยจะฮู้แต่ว่าต้องเทจังไดจังไดคือข่อยบ่รู้เนาะ อ๋อ
เดี๋ยวก็ลงคลิปไว้เลยแหละ
อืม อันบัดนี้คนที่เจ้าบอกน่ะถูกจักคน
บ่ถือหลายคนอยู่อีหล่ะบ่ถือแต่ยายจ้อยแหละงงงๆงิ่งๆคือคนบ้า
คนที่เจ้าบอกน่ะถูกหลายคนอยู่
แม่น
โอ้ พี่น้องเนาะ ถือว่า
เขาถามก็บอกว่าหนึ่งหกมาเลยแล้วไปกี่หุ่งหนุ่ม
ถือว่าดวงมันชวดพี่น้องชวดทะลุขานเถาะอีหลีเนาะเพราะว่า ทุกครั้งเลยก็คือจังงวดก่อนน่ะล่ะงวดก่อนที่ได้เจ็ดแปดน่ะ ก็ไม่ยายหน่อยก็บ่ออกคลิปอยู่แต่ว่าเฮาก็ไปสนใจตัวอื่นกว่าจังซี่นะแต่ว่างวดนี้น่ะตรงๆเลยน่ะแม่ยายหน่อยบ่น่าตัดทิ้งเนาะ บ่น่าตัดทิ้งอีหลีเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้ อันมันด้วยความที่ว่าเฮาน่ะ ไปหลายหม้องหม้องใดหม้องใดมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันมันก็เลยเฮ็ดให้เอะใจกับโตตัวเก่าใจมันพะวักพะวงอยู่กับเลขตัวเก่าจังซี่นะ แล้วก็ต่อไปนี่ก็ คันไปนั่งก็จะให้แม่ยายจ้อยเลาะ คือคันเราบอกว่าเอาเหล้าไปนำแม่ยายน้อยก็จะไปแต่แม่ยายน้อยน่ะบ่เคยเอาบ่เคยเอาเหล้าไปจักเทื่อเดี๋ยวต่อไปก็สิซื้อเหล้าไปให้เพิ่นเอ้เราเนาะเรามากินเหล้าติ
เออผู้เขาจากไปแล้วนั่นแหละ
เขามากินเหล้า
เขาคนกินเหล้าเทิงนอนร้องเพลงพุ่นตัว
อ๋อ
เวียนธรรมดาได
อืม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  นั่นแหละ
คนมักม่วน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลังไปเดี๋ยวจะซื้อเหล้าไปให้เพิ่นจักกักเนาะ
แม่นตัว
อืม ก็เป็นความผิดพลาดอย่างแรงเนาะพี่น้องเนาะก็
หมากสี่ข้ามยาจีกอก
แต่ว่าเราก็ ก็ถือซะว่าเบิ่งไปเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สร้างคลิปไปก็ที่จริงอะคลิปแต่ละคลิปเขาก็อยากได้รายได้ทั้งนั้นแหละเหนือกว่าเหนือกว่าเหนือกว่ายอดวิวเขาก็อยากได้รายได้เนาะเพราะว่า นี่แหละพี่น้องนี่แหละคืออยากได้รายได้คนเฒ่าจังซี่ล่ะ เฮาก็บ่นึกบ่ฝันว่าจักสิออกบ่อิหยังก็แต่ที่มาเว้าคือ แม่ยายจ้อยเราว่าเราย่างอ้อมบ้านเนาะเราย่างอ้อมบ้าน ย่างอ้อมบ้านทุกคืนเลยติ
สามคืนนี่ล่ะ
อ้อมอ้อมมื้อละจักรอบ
โอ้ยเท่าเดี๋ยวนี้แหละไปนั่งตรงโมงขำข้าง
จะฮู้โตบ่เวลาจะย่างรอบบ้าน
อืม
ฮู้
อืม
แล้วจะคือบ่หยุดเจ้าของ
เอาก็หยุดตัวหยุดแล้วก็มานั่งเขี่ยวหมากไผ่มันก็ฮู
แล้วก็มีหยังเฮ็ดให้เจ้าย่างอีกจังซี่ติ
เออแนม แนมเบิ่งก็คือคนย่าง
วันนี้เจ้าก็เลยต้องย่าง
ย่างเบิ่งแล้ว ย่างนำก้นมันมันก็บ่เห็นอีหยัง
อ๋อคือจังคนย่างเจ้าก็เลยย่างนำก้น
แม่น
อ๋อที่เจ้าย่างนี่คือเจ้าย่างนำก้นเขา
เออ
จักรอบเมื่อคืนจักรอบ
โอ้ยไปสิไปนับรอบแล้ว
เจ้าบ่เมื่อยติ
โอ้ยสิเมื่อยเฮ็ดหยัง เดี๋ยวก็ว่าย่างอ้อมมันนั่นเดี๋ยวก็บ่อนนี่
แล้ว อ๋อแล้วบ่มีไฟ
มานั่งเป้อีก
บ่มีไฟฉายติ
มี
มี
สิมีเฮ็ดหยังมีได้ก็บ่ไต่พูนไผสูงๆ
อ๋อไฟสูงๆมีอยู่
จ้า
อ๋อแล้วบัดนี้อั่นเจ้าย้านบ่
บ่อยาก
บ่ย้าน
บ่
อ๋อคือคือที่ย่างรอบนี่คืออยากอยากรู้
อยากฮู้
อยากรู้อยากเห็น
เออมันคนหรือมันอีหยังย่างอยากฮู้
เออ แต่ว่าที่เจ้าฝันนี่คือว่าอันที่มาสู้นี่คือพญาจอมปลวก
แม่น
อ๋อ
อันนี้
เจ้าแล้วแล้วเจ้าคิดบ่ว่าเพิ่นสิมาซูนเจ้า
โอ้ยบ่คิดบ่ย้านบ่ตื่น
อืมบ่ย้านบ่ตื่น
แม่น
อ๋อแต่ว่านอนบ่หลับ
เออมันหักนอนบ่หลับ
อืม เฮ็ดจะต้องเอาดอกไม้ไปขมาเพิ่นบ่เนี่ย
โอ้ย บ่
จะได้นอนหลับตั่วเนาะ
โอ้ยสู้ต่างคนต่างสู้
ต่างคนต่างสู้กัน
แม่น
โอ้บ่แม่นเนาะเราก็ไปดี
เอาไปดีนั่นแหละเฮาก็บ่ได้ไปว่าเพิ่น
เออเราไปดีเราบ่ได้ไปอิหยังเออเราบ่ได้ไปว่าอิหยังเพิ่นเนาะ
อืม
แต่มันแปลกเด้พี่น้องว่าพญาจอมปลวกน่ะ คือเป็นพี่น้องเห็นบ่มันเป็นรูปรูปคนสองคนสิเนาะที่ถ่ายน่ะเป็นรูปคนสองคนเกาะเกาะกันโอบกันอยู่จั่งซี้น่ะพี่น้อง
สามองค์
สามสามสามมันบ่เออสามสามมันก็พอมีหัวน้อยๆนะเออสามนั่นล่ะ มันเป็นอิหยังที่แปลกแปลกมากๆเลยเนาะแม่ใหญ่น้อยก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละแต่ว่างวดต่อไปนี่ก็บ่แน่เบิ่งเบิ่งว่าสิ
ให้ยายจ่อย
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกก็แค่เอามาเว้าให้ฟังเนาะว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกับยายจ่อยของเราเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็เอามาเว้าสู่ฟังว่าเรื่องมันเป็นจั่งซี้เด้อ อันส่วนที่พี่น้องฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นประสบอีหลีเพิ่นประสบอีหลีเพิ่นก็เลยมาบอกให้แม่ยายหน่อยเนี่ยว่า คือเพิ่นบ่ได้มาให้แม่ยายหน่อยนั่งเว้าแต่ว่าเพิ่นบอกให้แม่ยายหน่อยฟังว่าเอื้อยนอนบ่หลับได้สามคืนเนี่ยเอื้อยย่างรอบบ้านตลอดเลยสามคืนสี่คืนตั้งแต่มื้อ ตั้งแต่มื้อไปขอบ่แม่นห้าคืนละติ
บ่แม่นดู
ที่เราไปไปขอนั่นน่ะจักคืนล่ะ
บ่สองมื้อสามมื้อ
สี่ แต่ว่า
สี่สี่มื้อนี่ล่ะ
สี่มื้อนี้แม่นบ่ อืมน่าจะสี่ห้ามื้อประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น
อืม และพี่น้องก็ขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนที่รับชมนะพี่น้องเนาะขอบคุณจากใจของแม่ใหญ่หน่อยกับแม่ใหญ่จ้อยนั่นแหละ อันที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ อันติดตามชมคลิปของผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้
สวัสดีจ้า
อ